มื้อนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งกบว้อ หรือว่ากบที่ดุ บ่มีผู้ใดกล้าจับไปแกงเท่าทุกมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย สาวอันหนึ่งลาวไปเห็นกบที่ดุมาก จับก็บ่ได้ แม้กระทั่งงู กบก็บ่ย้าน ทั้งขู่ทั้งสวบงู งูจนต้องถอย ไปเว้าให้ผู้ใดฟัง เขาก็บ่เชื่อ บ่มีผู้ใดเชื่อนางเลยล่ะ นางก็มาส่องเบิ่งเนาะว่ายังอยู่บ่กบตัวนี้ มายามใดก็ตื่นกบยามนั้น เพราะกบดุแท้ๆ ฮ้ายกว่าว้ออีกพี่น้องเอ้ย หมายังบ่ดุเท่ากบ <laughs> โอ้ย งูตัวใดก็กะว่าสิมากินก็กินบ่ได้ เจอกบสวบเข้าไป โอ้ย นางก็มาเฝ้าเบิ่งเนาะว่าสิมีงูหรือสิมีผู้ใดจับกบตัวนี้ไปแกงได้บ่ โอ้ย มาเบิ่งทุกมื้อ ไปเว้าให้แม่ย่าฟัง แม่ย่าก็บ่เชื่อ แม่ย่าก็มาพิสูจน์เองเด้เพิ่นน่ะ เพิ่นก็เอามือแตะๆ แหย่ๆ ไปแล้ว นั่นแล้ว โดนกบสวบเข้าไปอย่างจัง <laughs> แม่ย่าบอกว่า ป๊าด มันคือดุแท้ แม่นๆ บ่น้อ ลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อนนะ โอ้ย สวบเข้าไปอย่างจัง ดีตัวนิ้วบ่ขาด บัดนี้ก็เอิ้นลูกใภ้มาเบิ่งดู เผื่อจับได้ ถ้าเฮาจับไปได้นะ อุ้ย ได้ราคาดีเด้อเนี่ย ว่าซั่นว่า เอาไปขอเลข ว่าซั่นว่า ว้าย เจอสวบเข้าไปอย่างจังละพี่น้องเอ้ย นิ้วเกือบขาด <laughs> บ่คักใจ ลองอีกตั๊วบัดทีนี้ โอ้ย โอ้ย ตื่นขนาดแล้ว กบว้อเนาะ กบกัดเอา กบสวบเอา โดดขึ้นต้นไม้ไวบ่ค้าน เอิ้นน้องสะใภ้มาเบิ่งแล้ว น้องสะใภ้ก็บ่เชื่อเด้ เพิ่นก็มาพิสูจน์คือกัน ว้าย บัดทีนี้สวบติดมือเอาเลยแล้ว <laughs> ฮ้องอยู่กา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  ข้อยบอกแล้ว พี่สะใภ้บอกว่า บอกแล้ว บอกแล้ว กบว้อ กบว้อ กบมันดุ บอกผู้ใดก็บ่เชื่อ บอกแม่ย่าแล้วก็แล้ว บอกน้องสะใภ้แล้วก็แล้ว เป็นจั่งใดสู เป็นจั่งใด กบว้อ กบกัดสูบ่ กบสวบมือสูบ่ กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว ว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ย ผู้ใดก็มาเบิ่งแล้วก็เอาไปแกงบ่ได้พี่น้อง ก็เลยต้องปล่อยกบสู่ธรรมชาติให้อยู่จั่งซั้นแล้ว งูตัวใดมาพยายามว่าสิมากินก็บ่ได้ บัดนี้แม่ใหญ่อันหนึ่งแล้ว เพิ่นได้ยินเสียงกบ เพิ่นก็กะว่าจะเอาไปผัดเผ็ดแล้ว เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นกบว้อ บัดนี้ก็เดมือไปเด้พี่น้อง จะว่าสิเกิดหยังขึ้น นั่น <laughs> แม่ใหญ่อันนี้ก็บ่ฮู้ โดนสวบไปอีก สรุปแล้วกบว้อตัวนี้ก็ยังอยู่รอดปลอดภัยเท่าทุกมื้อนี้ล่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดกล้าเอาไปแกงดอก